เราทำนั่นได้เราทำนี่ได้เราบูรณะอย่างนั้นได้บูรณะอย่างนี้ได้ ต้องนึกว่าที่เราทำทั้งหมดนั้นเราทำสนองพระเดชพระคุณของพระองค์ท่านทั้งนั้น ถ้าพระองค์ท่านไม่ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ไว้อย่างนี้เราจะมีเยอะ เราจะมีกุฏิมากมาย มีกุฏิที่ก่ออิฐถือปูนมากมายอย่างนี้หรือ จึงอย่าฮึกเหิมในใจว่าฉันนี่เก่ง ฉันนี่สามารถจะทำสิ่งนั้นขึ้นมาทำสิ่งโน้นขึ้นมาบูรณะนั่นสวยบูรณะโน้นสวย คนมักจะพูดกันเหมือนกันเวลานี้ว่าเข้ามา ที่วัดสระเกศแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก แท้ที่จริงโปรดทราบไว้ด้วยว่าไม่ใช่เก่งกาจอะไร เพียงแต่ว่าสนองพระเดชพระคุณของพระมหากษัตริย์ ทุกพระองค์ที่ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสระเกศโดยเฉพาะรัชกาลที่3ที่ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิจากไม้มาเป็นก่ออิฐถือปูน ดังนั้นที่วัดสระเกศในสมัยของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชญาโนทยะ มหาเถระพระองค์จึงได้ขอมติของพระสงฆ์ทั้งวัด ว่า กุฏิในวัดสระเกศหรือสิ่งก่อสร้างในวัดสระเกศนั้นไม่เปลี่ยนแปลง พระสงฆ์ทั้งปวงได้ลงมติเป็นอันเดียวกันว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะต้องคงรูปคงร่างไว้อย่างนั้น ถ้าใครเปลี่ยนแปลงผิดรูปผิดร่างไปก็กล่าวได้ว่าเป็นคนที่ไม่ปฏิบัติตาม มติของพระสงฆ์ และกล่าวได้ว่าเป็นคนที่ไม่ได้ระลึก ถึงอุปการะคุณของพระองค์ท่านผู้ทรงสถาปนา ผู้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสระเกศ ที่พูดนี้ก็พูดเพื่อที่จะยืนยันให้รู้กัน ไม่ใช่เฉพาะแต่พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรในวัดเท่านั้น แม้พระอื่นๆตามวัดวาอารามอื่นๆถ้าเห็นแล้วแล้วก็ได้ทราบด้วยว่าที่บูรณะปฏิสังขรณ์กันได้นั้น เป็นการสนองพระเดชพระคุณเท่านั้น และใครคิดที่จะทำให้ผิดแปลกแตกต่างออกไปก็ให้นึกถึงรัชกาลที่3ท่าน นึกกันให้ดี มีเรื่องเสหนักนะ และมีสิ่งที่สำคัญยิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือองค์บรมบรรพตภูเขาทอง ภูเขาทองนี้นะ ในสมัยของรัชกาลที่3นั่นแหละ พระองค์ทรงมีพระราชดำริ ซึ่ง เสด็จในกรมพระยาดำรงท่านได้ทรงไว้ ว่าทรงปรารถนาที่จะให้มีภูเขาทองอย่างกรุงศรีอยุธยา คือในกรุงศรีอยุธยานั้นแม้ปัจจุบันนี้ถ้าใครไปแล้วก็จะเห็นว่ามีภูเขาทอง เวลานี้อยู่ทางจากตัวเมืองไปทางทุ่งทางด้านที่จะไปจังหวัดอ่างทองเป็นถนนสายเก่าถ้าไปจากตัวเมืองอยุธยาก็อยู่ทางซ้ายมือ ภูเขาทองที่กรุงอยุธยามีฉันใดในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ คือกรุงเทพพระองค์ก็ทรงปรารถนาที่จะให้มีอย่างนั้น จึงได้ทรงสร้างภูเขาทองขึ้น แต่ว่าในรัชสมัยของพระองค์นั้นไม่สามารถที่จะทรงสร้างให้สำเร็จได้ เพราะว่าพระองค์ต้องทรงทำหลายอย่างแม้แต่การบูรณะวัดสระเกศอย่างเดียวนี่ก็ ถ้าบูรณะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเงินร้อยล้านไม่ใช่ว่าเงิน5 ล้าน6 ล้าน10 ล้าน ต้องใช้เงินเป็นร้อยล้านว่าใช้เงินเดี๋ยวนี้ พระองค์ทรงมีพระราชภาระมากในด้านวัดอยู่แล้ว ที่จะทุ่มลงไปอีกด้านภูเขาทองนั้นจะทรงทำยังไงได้ทัน เพราะฉะนั้นในรัชสมัยของพระองค์ก็ไม่ทำสำเร็จ มาในสมัยของรัชกาลที่4และรัชกาลที่5ได้ทรงสร้างต่อมาจนกระทั่งเรียบร้อยบริบูรณ์ดังที่ปรากฏเห็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ก็ต้องนึกว่าที่ได้เกิดเป็นภูเขาทองขึ้นนั้นเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นแหละ ได้ทรงริเริ่มไว้ ถ้าพระองค์ไม่ได้ทรงริเริ่มไว้ไม่แน่ว่าจะมีหรือไม่มี ในทางของวัดสระเกศนั้นก็ควรที่จะนึกให้ดี อย่านึกว่าภูเขาทองเป็นของวัดสระเกศควรจะนึกว่าเป็นของศาสนาเป็นของประเทศชาติบ้านเมืองใครจะมาช่วยรักษาหรือไม่ช่วยรักษาก็ตามเถอะเราอยู่เราก็รักษาไป แต่ไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ว่าเราเก่งเรามีภูเขาทอง จะไปเที่ยวอวดคนโน้นคนนี้เขาไม่ได้ เราก็ต้องนึกว่านี่เป็นสมบัติของศาสนา นี่เป็นสมบัติของประเทศชาติบ้านเมืองพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงสร้างไว้ เราอยู่เราก็ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ดูแลรักษา ในสมัยของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชญาโนติยะมหาเถระ ได้ทรงบูรณะเป็นการใหญ่ เพราะว่าภูเขาทองนั้นกระทบกระเทือนจากสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างที่ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วว่าบนภูเขาทองนั้นน่ะ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนำปืนกลไปตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ เพื่อที่จะยิงต่อสู้กับเครื่องบินที่จะมาทิ้งระเบิด แต่ว่า ก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งของภูเขาทอง แม้จะทิ้งระเบิดใกล้ๆก็ไม่ถูกภูเขาทองสักทีหนึ่งแต่ว่ากระทบกระเทือน มี ศูนย์ที่ไม่ตรงเอียงไปและมีส่วนชำรุด ทรุดลงไป ในสมัยของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชญาโนทยะมหาเถระ พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของภูเขาทองซึ่งเป็นสมบัติที่ล้ำค่า ของวัดและของประเทศชาติบ้านเมืองของพระศาสนา จึงได้ทรงวางโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นการใหญ่ โดยมีกรมชลประทาน ซึ่งในสมัยนั้นหม่อมหลวงสุชาติคำภูเป็นอธิบดี เป็นผู้รับดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งสิ้น มีความถาวรมั่นคงแข็งแรงปรากฏอยู่ถึงปัจจุบัน และด้วยเหตุนั้นแหละด้วยการซ่อมครั้งนั้นแหละจึงได้ทราบว่า พระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้ในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นอยู่ที่ไหน ทราบกันเมื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ใหญ่คราวนั้นเอง ในปัจจุบันนี้ก็จะมีคนรู้น้อยว่าพระบรมสารีริกธาตุที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ได้รับมาจากประเทศอินเดียนั้นบรรจุอยู่ที่ตรงไหน เมื่อซ่อมใหญ่ครั้งนั้นได้รู้กันว่าอยู่ที่ตรงไหน ผู้ที่สนใจก็ทราบ และในหลวงพระองค์ปัจจุบันนี่แหละ ได้เสด็จมาทรงบรรจุ ลงไปในที่เดิมอีกอยู่บนองค์บรมบรรพตภูเขาทอง เมื่อ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชญาโนทยมหาเถระ มีพระชนอยู่แม้พระชนพรรษาของพระองค์ย่างเข้าปีที่ 90 พระองค์ยังเสด็จไปบนยอดบรมบรรพตภูเขาทอง เพื่อไปปิดทองบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระองค์ได้ทรงถือว่าภูเขาทองนั้นเป็นสิ่งสำคัญ อย่างยิ่ง จึงได้ทรง บอกแก่พระเณรภายในวัดให้ช่วยกันดูแลรักษา และเคยมีหนังสือพิมพ์เคยยกย่องหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเคยเขียนไว้ว่าเป็นมงกุฎทอง ของกรุงเทพมหานคร แต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยได้สนใจกัน ทางวัดนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญตามที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ญาโนทยมหาเถระพระองค์ได้ทรง แนะไว้ทรงบอกไว้จึงได้ช่วยกันรักษาดูแลสืบต่อมา นอกจากนั้น
ใส่มาได้เลยพนักไปทุแน่
พระทองที่สำคัญดังกล่าวแล้ว ท่านทั้งหลายก็ควรจะทราบไว้ด้วยว่าที่วัดสระเกศนี้มีพระพุทธรูปพระสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว ได้ทรงนำมาจาก เมืองสุโขทัย ซึ่งในเวลานั้นก็มีการปกครองรวมกันทั้งสุโขทัยทั้งพิษณุโลก แล้วก็ได้ซื้อองค์สถานที่ เมืองพิษณุโลก พระองค์ทรงเห็นว่าควรจะนำมาไว้ในนครหลวง จึงได้ทรงล่องแพมาเป็นพระรูปหล่อทั้งหมด ไม่มีการต่อเติมแต่ประการใด และก็